นิทานก่อนนอนเรื่อง ปลาตัวเล็กในแม่น้ำกว้าง ในแม่น้ำใสหนึ่ง ที่น้ำใสจนมองเห็นก้อนกรวดหลากสีด้านล่าง มีปลาตัวเล็กสีฟ้าอ่อนที่เพิ่งเริ่มว่ายน้ำเก่ง มันชอบสำรวจทุกซอกหิน ราวกับโลกใต้น้ำนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในใจมันมีความฝันที่ใหญ่กว่าบ้านเกิดเล็กๆ แห่งนี้ มันอยากว่ายไปตามแม่น้ำให้ไกลที่สุด เพื่อดูว่าปลายทางจะเป็นแบบไหน และมันเชื่อว่า โลกข้างนอกต้องสวยงามกว่าที่เคยเห็นแน่นอน วันหนึ่ง มันตัดสินใจบอกลาฝูงปลาในโขดหิน เดี๋ยวฉันจะกลับมาพร้อมเรื่องราวน่าตื่นเต้นนะ มันบอกเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ว่ายตามกระแสน้ำออกไป แรกๆ น้ำยังไหลเอื่อยๆ แสงแดดหลอดผิวน้ำลงมาเป็นลวดลายระยิบระยับ มีสาหร่ายพลิ้วไหว ปลาน้อยแอบเล่นซ่อนกับฝูงกุ้งเล็กๆ อย่างสนุกสนาน แต่ว่ายไปได้ไม่นาน กระแสน้ำก็เริ่มแรงขึ้น ก้อนหินใหญ่โผล่ขึ้นขวางทาง ฟองน้ำขาวซัดผ่านมันอย่างรวดเร็ว ปลาน้อยพยายามว่ายต่อไป แต่ยิ่งไหลไป กระแสน้ำก็ยิ่งเชี่ยว จู่ๆ เงาดำใหญ่ก็โผล่มาจากด้านหลัง เป็นปลานักล่าที่กำลังหิว ปลาน้อยตกใจสุดขีด รีบหักหัวกลับทันที ว่ายสุดแรงกลับไปทางที่เคยมา ใจมันเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา กล้ามเนื้อเมื่อยล้า แต่ก็ไม่หยุด ในที่สุดมันก็เล็ดลอดเข้ามาในโขดหินบ้านเดิม หอบหายใจแรงจนเพื่อนๆ ต้องเข้ามาล้อมถาม เกิดอะไรขึ้น ปลาน้อยเล่าให้ฟัง ทั้งน้ำเชี่ยว ทั้งนักล่า มันพูดด้วยเสียงสั่น ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้ว แต่จริงๆ ฉันยังไม่แข็งแรงพอ ตั้งแต่นั้นมา ปลาน้อยไม่หยุดฝัน แต่เลือกจะฝึกฝนตัวเองก่อนเผชิญความท้าทาย ทุกวันมันว่ายทวนกระแสในลำธารเล็กๆ ข้างบ้าน ฝึกเลี้ยวหลบก้อนหิน ฝึกว่ายเร็ว ฝึกใช้หางต้านแรงน้ำ หลายสัปดาห์ผ่านไป กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น หัวใจก็กล้าขึ้น และในเช้าวันหนึ่ง มันก็มองไปตามกระแสน้ำอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มที่ต่างจากวันก่อน คราวนี้ฉันพร้อมแล้ว มันพูดกับตัวเอง แล้วจึงว่ายออกไปอย่างมั่นใจ ข้อคิดจากนิทาน ความกล้าสำคัญ แต่ถ้าเราเตรียมตัวและฝึกฝนให้พร้อมก่อนเผชิญความท้าทาย เราจะไม่เพียงแต่รอด แต่ยังได้ชื่นชมความสวยงามของโลกกว้างได้อย่างเต็มที่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย